ข้าวเหนียวดำ ลูกเสือกลุ่มนี้นึ่งข้าวเหนียว ไม่ธรรมดา อือหือ แปลกที่สุด โกนเลียว
กนเลียวสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
กนเขมร
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โกนเลียวบวกโกนเขมร อืม ฮิลิง บรรยากาศยามเย็น ยังก็ว่าตัวเองอยู่สวัสดีครับ อันนี้เอาไปทำอะไรครับผม
เอาไปล้างค่ะ
เอาไปล้างไม่ได้ไปผัดเหรอครับ
เอาไปล้างแล้วก็เอาไปผัด
อือหือคิดว่าจะได้กินไหมวันนี้นุ่น อือหือ อันนี้ทำอะไร หุงข้าว กินพอไหม อือหือ ต้มข้าวหรือหุงข้าวเนี่ย นู่นมันล้มแล้ว
ไอเดียจะฆ่า
กลับมากลุ่มนี้ก็เห็นอโยมนอมาตอย
โอ้โหถุงขวดใหญ่
ถุงโคตรใหญ่ กินยังไงหมดนี่ มิวทำอะไรวะ
ต้มข้าวแบบไม่มี
ต้มข้าว ดูโอจีลังกา อือหือแม่ค้ายำ ยำปลาป๋อง ตกลงจะผัดมาม่าหรือจะทำอะไรเนี่ย วันนี้จะกินอาหารนี้เหรอ อืมข้าวสุกยัง อันนี้ทำอะไรคะ หมูเด้งห่อเกี๊ยวอ่ะโอ้ หมูเด้งห่อเกี๊ยวนะครับ อือไอ้นี้กลุ่มนี้มีหอยดำ
หอยขาว
หอยขาวเหรอ ไหนโชว์หอยเธอให้ครูดูสิโอ้โหเอาไปทำอะไรวันนี้ ร่อยก้อยก้อยลาบอะไรโอ้โหมีแต่เด็กแนว แนวเขตชายแดนเอาเต้นให้ครูดู อือหือ โอ้โหกลุ่มนี้กลุ่มอีนุ่นนี่เอง มันจะพอจะได้กินไหมเนี่ย อือหือ
พอน้ำแห้งก็เอา
อืมได้กินไหม ฮะไม่รู้ ถึงคิวบาร์บีคิว อะไรก็โอ้โหย่างหมูดำอ่ะเนี่ยหมูดำญี่ปุ่นเหรอ
ใช่
คุรุบตะเหรอ
ใช่
โอ้โห
แบบ
หมูหมูหมู หมูนี้ย่างหรือเผา
เผา
หรือรมควัน
รมควันก็ได้
รมควันหมูรมควัน อือหือ ดูนะฮะ นี่คือไฟย่างหมู คนนี้คือคนจะกิน ปลานิลย่าง ปลาทูก็ย่าง จะได้กินไหมนี่ คอยดู
ไฟดับแล้ว
มาดูสาวๆกลุ่มนี้โอ้โห น้ำมัน อือหือ เมนูอะไรเมนูอะไรเนี่ยเมนูอะไรที่ ผัดกะเพรา
ทีมนี้หนูมาซิมอยู่
มาโอ้มาดูเฉยๆโอ้โห ความร้อนของไฟมันร้อนมาถึงนี่เลย อันนี้ทำอะไรคะ
ย่างหมูกับส้มตำ
ย่างหมูกับส้มตำ
แล้วก็ลูกชิ้น
ลูกชิ้นด้วยโอ้โห หวังว่ามือนี้จะเป็นมือที่วิเศษสุด เฮ็ดหมด
ละเอียดเลย
ลิง ข้าวเธอหุงสุกไหม แข็งตกลงมาสุกหรือมันไม่สุก สุกหรือพฤหัส มันจะสุกไหมลิง
วันพุธค่ะวันนี้
มันพุธ ตกลงข้าวสุกปะ อะไร นี่คือผลงานของลิง อือหือ กินแล้วเหรอ
กินแล้วไปส่งแล้วไม่มีอะไรสุกสักอย่างค่ะ
หืม อร่อยไหมคะ อือหือ กินแล้วเหรอ เกียว ไข่ดาวไข่ดาว เอาแบบไข่ดาวไม่สุกให้สักสักสักอันหนึ่งได้ไหม ไม่ได้เลยวะ ใจดำ มึงมาเอาไหม